พาผู้ชมนะครับไปต่อกันที่สงขลาครับไปดูกิจกรรมยามว่างของผู้สูงอายุนะครับเขารวมตัวกันประดิษฐ์ของที่ระลึกจากผ้าใบบัวครับทำออกมาเป็นชิ้นงานที่มีคุณภาพ และสามารถต่อยอดสร้างรายได้เป็นอาชีพเสริมได้ด้วยนะครับ กลุ่มสตรีผู้สูงอายุศูนย์บริบาล ผู้สูงอายุองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาครับร่วมกันทำผีเสื้อจำลองคุณผู้ชมก็ทำจากผ้าใยบัวนะครับและบอนสีที่ได้จากความคิดสร้างสรรค์และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ครับผีเสื้อจำลองทำจากผ้าใบบัวเป็นได้ทั้งของที่ระลึกของฝากและของตกแต่งบ้านนะครับทำออกมาได้เหมือนจริงครับและตัวใหญ่มากด้วยหากฝึกทำจนชำนาญ ก็สามารถนำไปต่อยอดสร้างรายได้นะครับมีผีเสื้อใยบัวเนี่ยเมื่อนำไปใส่กรอบแล้วจะมีราคาตั้งแต่ 1,000 บาทถึง 3,000 บาทขึ้นอยู่กับจำนวนและขนาดครับ
คือการที่มาให้ทำตรงนี้ เราจะให้ทุกคนได้เรียนรู้ ได้มีจิตสัมผัส การออกแบบการตกแต่ง การใช้สมองความคิด ความเพลิดเพลินของผู้ที่อาจเกษียณอายุมาแล้วนะได้มีงานทำไม่ต้องใช้เวลาว่างเปล่า พวกนี้ถ้าเรามีความสามารถแล้วก็ทำต่อ เพราะตอนนี้เท่ากับเรียนรู้เบื้องต้น ว่าส่วนประกอบมีอะไรบ้าง วิธีทำเป็นยังไง แต่บางคนพอมีเวลาก็ ไปเรียนรู้ด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ก็ จะหาผลประโยชน์กับตัวเองได้
ก็คิดว่าคือคงจะไม่ได้ต่อยอดถึงขนาดเป็นอาชีพแต่คงจะต่อยอดสำหรับทำให้คนที่เรารักทำให้คนที่เราอยากให้อะค่ะ คือเวลาเขามีวันพิเศษเราก็อาจจะทำพวกบอนสีพวกผีเสื้ออะไรให้เขาโดยที่เราไม่ต้องไปเสียเงินซื้อแล้วก็เอาความรู้ที่ได้จากอาจารย์นามให้เนี่ยจากอาจารย์ให้เนี่ยเราไปทำต่อยอดแล้วก็เราจะได้ประหยัดและเราเป็นความภูมิใจที่เราได้ให้คนอื่นด้วยฝีมือเราเองอะค่ะ